สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้สามสิบธันวาคมหกสามครับ เช็คครับ ข้อมูล เราได้ตรวจสอบแล้วก็โทรศัพท์ไปถาม call center ของธนาคารธกสแล้วนะครับหมายเลขศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้าครับวันนี้ช่วง ช่วงใกล้ๆจะปิดงานนะครับช่วงใกล้ๆจะหมดเวลาทำงานของธกส สามสิบธันวาคมนะครับสอบถามเกี่ยวกับการโอนเงิน เกษตรกรชาวนานะครับ โอนสามสิบเอ็ดธันวาคมจริงหรือไม่ ได้รับการตอบมาจาก call center แล้วนะครับว่า สามสิบเอ็ดธันวาคมมีการโอนจริงครับ กลุ่มที่จะได้เงินก็คือ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับจะได้รับเงินประกันรายได้หรือเงินส่วนต่างนะครับ แต่ทีนี้ในการจ่ายนั้น เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมคงได้รับทราบไปแล้วว่า งบประมาณไม่เพียงพอในการจ่าย เมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้าธันวาคมเขาได้มีการประชุมกันแล้วและ ลงมติกันแล้วว่า จ่ายเท่าที่มีงบ ก่อน ส่วนคนที่ยังไม่ได้ ก็ไปของบประมาณเพิ่มเติมจากรัฐบาลแล้วจ่ายในโอกาสต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นสามสิบเอ็ดธันวาคมจ่ายกลุ่มที่จะได้เงินก็คือเกษตรกรปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิด เป็นเงินโครงการประกันรายได้นะครับ โอนสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสาม แหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจ บอก โดยนายหัสดินสุวัฒนพงษ์เชษฐ์นะครับ ซึ่ง ได้เปิดเผยกับแหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับว่า เริ่มโอนตีหนึ่งตีหนึ่งก็คือตีหนึ่งคืนนี้ครับหลังหลังหกทุ่มสามสิบธันวาคมนี่ไปนี่สักประมาณตีหนึ่งเศษก็เริ่มโอนแล้วนี่ เขาก็นับเป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนี่เริ่มโอนนะครับ อันนี้นายหัสดินสุพัฒนพงษ์เชษฐ์ ผู้แทนสมาคมโรงสีข้าวไทยและเป็น คณะอนุกรรมการกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงด้วยนะครับ ได้ร่วมประชุมในเมื่อวานนี้ด้วยให้ข่าวกับฐานเศรษฐกิจว่าเริ่มโอนตีหนึ่งวันนี้ ซึ่งการโอนจะโอนให้กับผู้ระบุ วันเก็บเกี่ยวก่อนนะครับผู้ที่ระบุวันเก็บเกี่ยว ทีหลัง ก็อาจจะไม่ได้ก็ต้องรองบ ที่ได้รับเพิ่มเติมจากรัฐบาลจึงจะโอนต่อไป เขามีงบ หกพัน ล้านบาทนะครับจ่าย หมด หกพัน ล้านบาทถึง ถึงวันเกี่ยววันไหนก็หยุด คือพูดง่ายๆว่าประกันรายได้ใครที่อยู่ในกลุ่ม ประกันรายได้งวดหนึ่งงวดสองเนี่ยมีสิทธิ์สูงมากนะครับงวดต่อๆมางวดสามงวดสี่งวดห้าก็ดูว่างบ มีพอถึงไหนนะครับ ส่วนที่คนคนที่ยังไม่ได้ก็ต้องรอไป จ่ายครั้งหน้าคือของงบประมาณเพิ่มเติมจากรัฐบาลได้ก่อนก็จ่ายแต่รับรองว่าเขาจะจ่ายแน่นอนทุกรายนะครับส่วนรายที่ได้ไปก่อนวันนี้ก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อนได้ก่อนนะครับ รายละเอียดจะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะได้เงินไม่พร้อมกันนะครับ คือใครที่ได้ไวก็จะเริ่มได้ตีหนึ่งเศษๆเกือบตีสองประมาณนี้แล้วก็ได้เงินเข้าบัญชีตั้งแต่กลางคืน ไปเลยส่วนคนที่ได้ช้าก็ไปถึงกลางวัน สามสิบเอ็ดธันวาคมหกสามครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจริงอย่างแน่นอนตรวจสอบมาแล้วจาก call center ของธกสศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้าครับ สวัสดีครับ